เอาล่ะเอาล่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับ วันนี้เราอยู่กับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Hunty Zombie ครับ โดย map นี้เป็น map ใหม่นะครับ เปิดเมื่อตอนห้าทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบ เดือนแปดนะน้องๆ โดย map นี้จะเป็น map ที่เราต้องล่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนถึง wave สุดท้าย พอถึง wave สุดท้ายเราก็ขึ้นฮอกลับเพื่อจบด่านนะครับคือผมได้ลองไปเล่นไปแล้วรอบนึงอ่ะคือข้างในอ่ะนัวมากจากการซอมบี้โคตรมันทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากจะผ่อนคลายมาจัดการซอมบี้เล่นๆเนี่ยก็ลองมาเล่นดูได้นะทุกคนเอาล่ะล่ะเดี๋ยวผมจะมี gameplay เล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ถ้ายังไงพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยครับ นี่เข้ามาใน map ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีอาวุธมีร้านค้ามีสินค้าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมีภารกิจให้ทำก่อนอื่นเราก็ต้องมาสุ่มอาวุธก่อนนะครับทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลยทุกคนก็จะบอกว่าตอนนี้พี่มีสามสิบห้า spin เนื่องจากพี่เติมโค้ดไปสำหรับใครที่อยากได้โค้ดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดให้ อุ้ย เอ้ยได้กีตาร์ โอเคได้อยู่เป็นระดับตำนานนะน้องๆก็คือตอนนี้ มันจะมีอยู่แค่ สี่แบบคือหายากก็จะมีเบสบอลมหากาพย์มีขวานตำนานมีสองอันคือกีตาร์กับปืนคู่แล้วก็ตำนานเป็นคาตานะเลยนะน่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดโอเคเดี๋ยวเราไปลองกีตาร์ก่อนหรือว่าไม่แย่นะเป็นระดับตำนานเลยล่ะ เอาล่ะในเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะไปลองเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งนะเดี๋ยวเอาเป็นโหมดง่ายก่อนละกัน ชืบ โอเคมันสามารถสร้างได้สูงสุดถึงหกคนเลยนะน้องๆเดี๋ยวก็รอคนเข้ามาแล้วก็มาลุยเลย โอเคนั่นเป็นด่านโรงเรียนน้องๆแล้วก็ลุยเลย ปึ๊บ นี่ซอมบี้เยอะจริง ตีมันมันโดยการที่เราจัดการซอมบี้เนี่ยมันก็จะมีเงิน drop แล้วก็เลือด drop นะทุกคนสามารถเก็บได้เงินนี้ก็สามารถเอาไปซื้อ spin ได้นะเลือดเราก็ใช้ในการผ่านด่านไปเรื่อยๆ อืออือ โดยการเล่นของเราเนี่ยมันก็ต้องผ่าน wave ไปเรื่อยๆนะครับน้องๆเดี๋ยวพอไปถึง wave สุดท้ายอ่ะมันก็จะมีเครื่องบินมารับเรา แล้วแต่ละอาวุธเนี่ยจะมี skill นะน้องมี Z X C เนี่ยสามารถกดใช้ skill ได้มันจะมีโหลดอยู่แล้วตัว ulti ก็จะเป็นกดตัว G สวยตรงนี้ drop เงินเยอะ โอเคตอนนี้เรามาถึง wave สุดอ่าด่านสุดท้ายแล้ว ก็ถ้าจัดการตรงนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวเรารอเครื่องบินมารับแล้วก็กลับ อืมสไลด์ใส่ สวย เอาล่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงตอนใกล้จะจบแล้วทุกคนแต่ว่ามันต้องรอสองนาทีกว่าๆสามนาทีอะประมาณตรงมุมขวาบนเห็นไหมน้องๆก็ถ้าเกิดว่าครบเวลาแล้วจะมีเครื่องบินลงมาตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นเครื่องบินกลับครับตอนนี้ก็พยายามเอาชีวิตรอดแค่นั้นไปลุย วู้ อุ้ย วู้ มาดิไอพวกซอมบี้ สวย เจอ skill หน่อยดี อุ๊ย เวลาใกล้หมดแล้วทุกคนอดทนไว้อดทนไว้อีกไม่กี่นาที เยสแล้วเพื่อนใช้ ulti อย่างเท่ อืมสวย แล้วจังหวะนี้พี่ขอใช้ ulti หน่อยแล้วกัน อือหือ skill สวยจัด เรียบร้อยคืนเพลงอุ้ยแล้วเพื่อนเราใช้ ulti ต่อ โห ulti ของคาตานะครับน้องๆอุ้ยอย่างเท่ สำหรับใครที่อยากได้คาตานะก็อย่าลืมไปสุ่มหากันละ โอ้โหพี่ก็อยากได้ว่ะ เฮ้ยนี่ไงแล้วทุกคนตอนนี้เครื่องบินได้มาแล้วเตรียมตัวออกเดินทางครับ ก็พยายามมาขึ้นเครื่องบินให้เรียบร้อยนะ แล้วเครื่องบินก็จะออก อย่างอีกเพื่อนยังไม่ขึ้นอีกมาขึ้นได้แล้ว โอเคแล้วพอเครื่องบินออกไปก็ถือว่าจบด่านนั้นนะครับ เรียบร้อย เอาละเอาละก็จบกันไปแล้วครับน้องๆกับ Hunty Zombie ครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาบอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อ๋อลืมบอกไปสำหรับใครที่อยากได้โค้ดเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยล่ะ